ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่ากัมพูชาได้เคลมแคนไปจากประเทศลาว บอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ ก็สร้างความไม่พอใจให้ประชาชนลาวอย่างมากมาย จากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนหักเหลี่ยมโหด ทั้งนี้ทั้งนั้นประชาชนลาวที่เคยว่าคนไทยตอนนี้ก็กลับลำมาเข้าข้างคนไทย บอกคนไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดี แล้วก็มาด่าชาวเขมร เพื่อจะผูกมิตรกับคนไทย หรือเพื่อที่จะคืนดีกับคนไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นเคยมีข่าวว่า สมาคมมวยลาวได้เคลมมวยไทยว่ามาจากกัมพูชา ตอนนี้ก็กลับลำมาแล้วว่าตัวเองรู้เท่าไม่ถึงการณ์ เลยอัดคลิปออกมาขอโทษคนไทย ประธานมวย สปป.ลาว ประกาศขอโทษคนไทย ปมวิจารณ์มวยไทยเลียนแบบกุนขแมร์ ทำเป็นดราม่าในโลกโซเชียล วันที่ 30 เมษายน 2566 ความเคลื่อนไหวกุนขแมร์ที่เป็นดราม่ามาตลอดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลังเจ้าภาพกัมพูชาจะบรรจุลงแข่งขันในซีเกมส์ 2023 แทนที่มวยไทย โดยจะชิงชัยกันทั้งสิ้น 19 เหรียญทอง ทำเอาชาวไทยไม่พอใจ และมีดราม่าอีกหลายๆ เรื่องราว ถึงการเคลมว่ามวยไทยมีต้นตอมาจากโบกาตอ รวมถึงกุนขแมร์ ซึ่งหนึ่งในความคิดนี้ มีนายชัยสอน สายสมร ประธานสมาคมสหพันธ์มวยลาว ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษประชาชนไทยว่าตนเองนั้นรู้เท่าไม่ถึงการณ์และโดนผู้ใหญ่ให้ทำหนังสือขอโทษมาทางประเทศไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้คนไทยให้อภัยตนเองด้วยกับสิ่งที่ตนทำไป ไปชมคลิปกันครับ
ສະບາຍດີ, ຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມປະທານສະຫະພັນມວຍລາວແຫ່ງຊາດ ຂໍອະນຸຍາດຊີ້ແຈງຄຳເຫັນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ກ່າວໃນພິທີຖະແຫຼງຂ່າວກ່ຽວກັບກິລາມວຍກຸນຂະແມໃນຊີເກມຄັ້ງທີ 32 ปี 2023 ທີ່ປະເທດລາຊະອານາຈັກກຳປູເຈຍເປັນເຈົ້າພາບ ໃນຄ່ຳວັນທີ 14 ເດືອນ 2 ດັ່ງຕໍ່ໄປນີ້. ພາຍຫຼັງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ອອກຖະແຫຼງຂ່າວໂດຍຜ່ານສື່ເຟສບຸກສ່ວນຕົວ ເຫັນວ່າຕົວເອງໄດ້ກ່າວສະແດງຄວາມຮູ້ສຶກອອກມາໃນທາງທີ່ບໍ່ສົມຄວນເປັນຢ່າງຍິ່ງໃນມື້ນັ້ນ. ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກສຳນຶກຜິດ ແລະ ຮູ້ສຶກເສຍໃຈຕໍ່ເຫດການດັ່ງກ່າວທີ່ເກີດຂຶ້ນ, ໂດຍໄດ້ໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບກົງໄປກົງມາຫຼາຍຢ່າງ ແບບບໍ່ເໝາະສົມຕາມອາລົມຈິດຂອງຕົວເອງໃນເວລານັ້ນ, ຊຶ່ງເປັນເຫດໃຫ້ມີຫາງສຽງທາງລົບຈາກຫຼາຍພາກສ່ວນທັງພາຍໃນຕ່າງປະເທດ. ຂ້າພະເຈົ້າຍອມຮັບວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ບໍ່ເໝາະສົມທີ່ຈະເວົ້າ. ຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມຜູ້ຖະແຫຼງຂ່າວກ່ຽວກັບເຫດການນັ້ນ ຂໍສະແດງຄວາມຮັບຜິດຊອບສ່ວນຕົວແຕ່ພຽງຜູ້ດຽວ ແລະ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍໂທດມາຍັງສະຫະພັນມວຍໄທນານາຊາດ, ສື່ຂອງລາຊະອານາຈັກໄທ, ປະຊາຊົນລາວ ແລະ ປະຊາຊົນໄທ ແລະ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຕໍ່ເຫດການທີ່ບໍ່ເພິ່ງປາດຖະໜາໃນຄັ້ງນີ້ ແລະ ຂໍນ້ອມຮັບຄວາມຮັບຜິດຊອບກ່ຽວກັບເລື່ອງທີ່ລົງໄປ ຍ້ອນຄວາມຮູ້ເທົ່າບໍ່ເຖິງການ, ການພິຈາລະນາຂໍ້ມູນຢ່າງຖີ່ຖ້ວນກໍໄດ້ສຳພາດ ແລະ ຂາດການປຶກສາຫາລືກັບການຈັດຕັ້ງທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກໍໄດ້ສຳພາດ.
ສ່ວນຂ້າພະເຈົ້າໃນການໃຫ້ສຳພາດຄັ້ງນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຖືເປັນບົດຮຽນອັນແສນລ້ຳຄ່າແກ່ຕົວເອງ ແລະ ຂໍປະຕິຍານວ່າຕົວເອງຈະບໍ່ໃຫ້ເກີດມີເຫດການດັ່ງນີ້ເກີດຂຶ້ນໃນອະນາຄົດຢ່າງເດັດຂາດ. ຂ້າພະເຈົ້າຫວັງຍິ່ງວ່າທຸກຄົນ ແລະ ສັງຄົມຄົງຈະໃຫ້ອະໄພ ແລະ ໃຫ້ໂອກາດແກ່ຂ້າພະເຈົ້າດ້ວຍ. ຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈ ແລະ ຂໍໂທດມາຍັງທຸກຄົນ ແລະ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງມາ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍ. ຂອບໃຈ.
รบกวนเพื่อนๆ ใน TikTok เข้ามาหน้าช่องเสกสิทธิ์แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและคลิปใหม่ๆ หากช่อง TikTok นี้โดนปิดหรือมีปัญหา เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆ ในช่องทาง YouTube ชีวิตนอกกรอบใช้ชีวิตลั่นทุ่ง ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ